ครับก็ขอสวัสดีครับ เพื่อนๆ ทุกท่านทุกคนนะครับกัลยาณมิตรที่รักที่คิดถึงกันทุกคนนะครับ ในส่วนผู้ที่ ติดตาม ในช่องสะออนอุดร TV ช่องเล็กๆนี้นะครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ มาในช่วงบ่ายๆเย็นๆนะ ของวันอาทิตย์นะครับ ว่าจะมาพบปะกันในช่วงเช้าๆก็ไม่ได้มานะครับ วันนี้ก็ มาในช่วงเย็นนะครับ ก็หวังว่าทุกคนทุกท่านคงจะสบายดีนะครับ หลายคนวันหยุด ก็ได้ไปพักผ่อนนะครับ พักผ่อน แต่ก็คงจะได้ไม่เต็มที่นักเนาะเพราะว่ามันช่วงภาวะโควิด ก็มีการจำกัดอะไรต่างๆหลายประการนะครับ แล้วก็ในส่วนที่ทางรัฐบาล ได้หามาตรการมาตอบแทนขอบพระคุณ มาเยียวยาในช่วงนี้ก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับ การลงทะเบียน ของเว็บชัยชนะก็ดีหรืออื่นๆนะครับ บัตรประกันสังคมบัตร คนจนบัตรประชารัฐอะไรต่างๆนะครับ ก็ติดตาม ก็ขอให้ทุกท่านได้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ วันนี้สะออนอุดร TV นะครับ เอาบุญมาฝากนะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรนะครับ อาจจะแปลกบรรยากาศไปนิดนึงเนาะ หลังจากที่พูดคุยกันในส่วนของวัตถุมงคลหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่ วันนี้เปลี่ยนมาสักนิดนึงนะครับ คงไม่ว่ากันนะ คงไม่ว่ากัน นะครับ ก็ขอ เรียนเชิญนะครับ ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพนะครับ ในการยก ยอดช่อฟ้าอุโบสถนะครับ ที่วัดพรหมจรรย์ บ้านพลทันตำบลเชียงหวางอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นบ้านเกิดของ ผมเองนะครับ เป็นบ้านเกิดของผมเอง คราวที่แล้วก็ได้ร่วมบุญกันทำหน้าบันนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ได้ฤกษ์ นะครับ ได้ฤกษ์เป็นยกช่อฟ้านะครับ เอาฤกษ์เอาชัย กำหนดไว้มาตั้งแต่ต้นปีแล้วล่ะนะครับ ในช่วงวันที่ 6 ที่ 7 ที่ 8 มีนาคม 2564 นะครับ ก็กำหนดการตามนี้นะ มีการลงทะเบียนบวชชีพราหมณ์ แล้วการร่วมบุญตลอดทั้งวันนะครับ กลางคืนก็จะมีมหรสพครบงานเป็น หมอลำทางอีสานบ้านเรานะครับ แล้วก็วันสุดท้ายวันที่ 8 ก็จะเป็นการฟังเทศน์มหาชาตินะครับ เป็นบุญประเพณีประจำปีด้วยนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าพอถึงวันเวลาจริงๆแล้ว ทางหน่วยงานราชการจะมีข้อกำหนด ข้อห้ามอะไรหรือเปล่านะก็คงจะว่ากันอีกทีหนึ่ง ในส่วนของมหรสพครบงันนะครับ แต่ในบุญเราก็เดินหน้าต่อนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือโอกาสนี้นะเอาบุญมาฝากนะครับ กราบเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพยิ่งนะ ร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ ลงไปเป็นเจ้าภาพ ทำโรงทาน3วันนะครับ ก็คงจะมีบ้านใกล้เรือนเคียงบ้านใกล้ไกลแถวนี้แหละนะตำบลอำเภอใกล้ๆก็คงจะมา ก็จะเป็นเจ้าภาพ นะโรงทานทั้ง3วันแล้วก็ เป็นเจ้าภาพในส่วนของ การประดับประดานะครับ ดอกไม้ก็ดีนะครับธูปเทียนอะไรก็ดีนะครับก็เป็นเจ้าภาพในส่วนนั้น นะครับรวมทั้งก็ขอขอบพระคุณอนุโมทนาสาธุในส่วนที่ คุณพี่สมคิดนะครับคุณสุนันทาแล้วก็หลายๆคนเนาะได้ร่วมบริจาคไฟฟ้านะครับไฟฟ้าที่จะ มาประดับ ตั้งแต่ประตูทางเข้าถนนมิตรภาพนะครับ ยาวไปเข้าไปถึงในวัดนะครับ ก็คงจะใช้ปริมาณอยู่เยอะนะครับก็หลายคนบอกว่าไม่ไปเช่าเขา ก็คณะกรรมการก็บอกว่าถ้าเช่าแล้วก็ปีต่อไปก็จะเช่าอีกนะครับก็เลย ขอบริจาคกันนะครับครัวเรือนละ1หลอด2หลอดว่ากันไปนะครับหลอด LED นะครับ คงจะตอนนี้ก็ได้มาอยู่พอสมควรนะครับก็จะไปเรื่อยๆนะครับ เอาไว้เป็นไฟสว่างนะครับไฟสว่างนะครับ ก็ถือโอกาสนะครับเชิญชวนทุกท่านทุกคนนะครับมาเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ มีวัตถุมงคล มามอบให้เป็นการขอบพระคุณ นะครับวันนี้นะครับ ในการยกยอดช่อฟ้านะครับ เป็นอะไรนั้นนะครับขอมอบเป็นคุณพระสมเด็จเลยนะครับพระสมเด็จ ซึ่งไม่ธรรมดานะครับพระสมเด็จนะครับ นี่นะยกยอดช่อฟ้าเพื่อนๆครับตัวนี้ นี่หน้าบันนะครับ ก็ ส่วนหนึ่งก็จะไป เป็นกระจกสีนะครับที่จะมาติดบริเวณนี้กระจกสีนะครับตัวนี้ก็ อันนี้ถ่ายเมื่อ 3-4 วันที่ผ่านมานะครับตัวนี้ภาพนี้นะครับ นี่ครับส่วนข้างบนที่เราร่วมด้วยช่วยกันนะครับเป็นนารายณ์ทรงครุฑเนาะ ครับ นี่ครับ ตอนนี้ลูกนิมิตก็มีการจับจองกันกำลัง ประชุมกันอยู่นะครับลูกนิมิต ท่านที่ประสงค์จะเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตก็เรียนเชิญนะเรียนเชิญนะครับ โอเคนะครับวันนี้จะมีมงคลของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานมาให้ นะครับ อันนี้เป็นรูปของท่านนะหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นะจังหวัดพิจิตรอันนี้รูปนี้เป็นรูปที่ฝากไว้เป็นที่ระลึกบนศาลา การเปลี่ยนวัดบางลายใต้นะครับ นะ เดี๋ยวก็จะมีวัตถุมงคลของวัดบางลายใต้ให้นะครับ เป็นมงคลที่ ทางวัดได้ไปเจอนะครับ เจอ มีทั้งส่วนที่เป็นอยู่บนหลังคานะครับ แล้วก็อยู่ที่พื้นอุโบสถ มันเป็นหลังเก่าที่ชำรุดเนาะ ทางวัดก็เลยบูรณะใหม่ ก็ไปเจอวัตถุมงคล ผมก็มีโอกาสไปร่วมบุญกับทางวัดวาอารามนะครับ ท่านเจ้าอาวาสนะครับ ทางวัด ก็มีโอกาสไปต่อยอดบุญกันทางโน้นด้วยนะครับ วัดบางลายใต้นะครับตำบลบางลายอำเภอบึงนารองนะครับ จังหวัดพิจิตร นะครับ นี่นะก็เป็น เท่าที่ดูก็จะมีหลายพิมพ์ทรงด้วยกันนะครับ หลายท่านหลายคนคงจะรู้อยู่มั้ง นะครับ ลองไป search ดูนะครับ ก็จะเห็นรายละเอียดอยู่ อันนี้ก็จะมีเป็นเต่าเรือนนะครับ เต่าฟ้า มีรูปหล่อหลวงพ่อเงินมีหลายๆพิมพ์อยู่ครับ เป็นจอบเล็กจอบใหญ่นะครับ เนี่ยก็จะมีอยู่สภาพตามไหที่อยู่ข้างล่างก็จะเป็นไหข้างบนจะเป็นห่อผ้า ครับ อยู่รอบโบสถ์ครับ รอบโบสถ์ อันนี้เป็นเนี่ยอยู่บนข้างบนหลังคานะครับนี่ ก็จะเป็นห่อผ้าแบบนี้ อันนี้เป็นภาพขออนุญาตภาพนะครับ จากทางวัดนะครับ ขออนุญาต ได้มานำเรียนให้กับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรสายบุญได้เห็นกันครับ อันนี้ส่วนของหลังคาที่เขารื้อมานะครับ ก็จะไปเจอแบบนี้แหละครับ นะครับ อันนี้ที่อยู่พื้น อันนี้จะเป็นส่วนที่อยู่พื้นครับ พื้นใบ ละกานะครับ พื้น ที่อยู่ใบเสมานะครับ ใบเสมาตามพื้น ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เอาขึ้นมา อันนี้เป็น รูปภาพ ของวัดนะครับ ก็ขออนุญาตนำมาให้ชมกันเนาะ ครับ เนี่ยก็เป็นภาพต่างๆ ภาพต่างๆ ที่เขาทางวัดได้รวบรวมเก็บภาพมาไว้ นะให้ได้ชมกันนะครับ สำหรับ วัดบางลายใต้นะครับ อยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะครับ นะบางลายใต้จังหวัดพิจิตรครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ นี่เป็นทรงเต่า มีอยู่นะครับ มีข้อมูลอยู่ในเว็บไซต์ ลองเข้าไปดูนะครับ เข้าไปดู นี่ครับก็จะมีรูปร่าง หลายๆ พิมพ์นะครับมาให้ผม อันนี้จะเป็น จอบเล็กจอบใหญ่นะครับ อันนี้เป็นรูปเต่า นะครับ ผมเคยเอามาร่วมบุญทำรั้วโรงเรียนไปส่วนหนึ่งแล้วนี่ อันนี้นะ แต่ก็ยังพอมีเหลืออยู่นะครับ เพราะก็ไปทำบุญมาอยู่พอสมควรอยู่ ถือโอกาสได้สร้างวัดวาอารามนะครับ นี่นะครับ เป็นวัตถุมงคลของวัดบางลายใต้นะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรนะครับ นะวันนี้ ท่านที่ประสงค์ร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับ ก็กองละ 2,000 นะครับ กองละ 2,000 บาท มาเลยนะครับ กองละ 2,000 บาท ยินดีอย่างยิ่งเลยนะ มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ กล่องละ 2,000 บาท อันนี้เป็นคาถาบูชาหลวงพ่อเงินนะครับ สิทธิพุทธังกิจจังมะมะ ผู้คนไหลมาณชาลิติ สิทธิธัมมังจิตตังมะมะ ข้าวของไหลมาณชาลิติ สิทธิสังฆังจิตตังมะมะ เงินทองไหลมาณชาลิติ อันนี้เป็น คาถาหลวงพ่อเงินพุทธโชตินะครับ ตั้งนะโมสามจบเป็นของเก่าครับ นี่รูปท่านนะครับ ดูแล้วมีพลังนะครับ มองดูดวงตาท่าน มีพลังนะครับ มีพลัง ท่านเมตตาสูง นะ เรารู้จักดีนะครับประชาชนรู้จักท่านดีนะครับ อันนี้ข้อมูลนะครับ ข้อมูลก็นำมาให้เพื่อพอจะได้เห็นประวัตินะครับ ถือว่าเป็นพระกรุเก่าที่อยู่ในช่วง 2455 ถึง 2483 ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณปี 59 นะครับ 2559 ทางวัดบางลายใต้ก็ได้รื้ออุโบสถ เพื่อทำการซ่อมแซมบูรณะ จึงได้ยกซุ้มเสมาพระอุโบสถเพื่อก่อสร้างอุโบสถหลังใหม่ขึ้น และได้ขุดพบเจอกรุเก่าโบราณที่บรรจุไว้ จำนวนมากมายนะก็มีทั้งในส่วนของซุ้มเสมาด้วยนะครับ ใต้ฐานโบสถ์หน้าโบสถ์บนยอดช่อฟ้าอุโบสถหลังคาโบสถ์ นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ลงไว้นะครับของทางวัดนะครับ ก็ไปเจอพิมพ์ที่มีรูป หลวงพ่อเงินโบราณนะครับ พิมพ์นิยมบ้าง พิมพ์ขี้ตา พิมพ์อุ้มบาท พิมพ์ปิดตา แล้วก็มีนั่งช้างลอยองค์นะครับ พิมพ์ปืนแตก และก็ เป็น พระชัยช่อฟ้า แล้วก็พระสมเด็จนะครับ เยอะเลยนะครับ ก็ อันนี้แหละที่จะนำมาเป็นการขอบพระคุณนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับ ที่ร่วมเป็นเจ้าภาพ ยกช่อฟ้าวัดพรหมจรรย์นะครับ ที่เห็นอยู่ข้างล่างตัวนี้เนาะผมก็มีไม่เยอะหรอกครับ เหลือประมาณหนึ่งนะครับ ไม่เยอะเหลือแค่นี้แหละ ก็จะมีน่าจะได้สัก20เจ้าภาพนะครับ นะ มันหมดแล้วจริงๆ ก็จะมีแค่นี้นะครับ ก็จะมีส่วนที่มันเป็น หลังหนังสือจีนด้วยนะครับ ก็มีข้อมูลอยู่นะ หลังหนังสือจีนก็ หลังจากที่แบ่งบุญไปแล้วก็เหลือประมาณนี้เท่านี้นะครับ ใครที่มาเป็นเจ้าภาพก่อนก็จะได้ชุดสมเด็จ ช่อฟ้าชุดข้างบนนี้นะครับ ไปก่อนนะครับ นะเดี๋ยวผมก็จะลงในเพจอยู่นะครับ ลงในเพจให้ไปเลือกกัน สวยทุกองค์ครับ สวยทุกองค์นะครับสำหรับ สมเด็จช่อฟ้าลองดูเนาะลองดูครับผมเพื่อนๆครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นพระสมเด็จ เนื้อสวยมากนะครับ อันนี้ประมาณนี้นะ ก็ท่านที่มีแล้วก็ยินดีด้วยนะครับ รวมทั้ง ท่านที่ได้ไปร่วมบุญกับทางวัดบางลายใต้แล้วก็ขออนุโมทนาสาธุ นะครับ นี่นะครับนี่นะ ก็จะมอบให้นะครับ เฉพาะในส่วนของสมเด็จนะครับในส่วนของเจ้าภาพนี้ไอ้ส่วนพวกพิมพ์นี้ก็เดี๋ยวไว้รอบุญรอบหน้านะครับ พวกพิมพ์ต่างๆก็พอมีอยู่นะครับพอมีอยู่ ก็เก็บไว้อยู่นะครับเนี่ยพระชัยช่อฟ้าอะไรพวกนี้ ยังมีสวยๆนะครับรวมทั้งที่เป็นเนื้อจัดๆเนี่ยครับเพื่อนๆครับเนี่ยที่เป็นเนื้อจัดๆนะครับ ที่ผ่านการล้างยากมากนะครับพวกกุ เนี่ยผมก็ล้าง ต้องใช้ความพยายามเนี่ยครับในชุดนี้ เป็นพิมพ์นิยมพิมพ์คิตาพิมพ์สามชายนี่พระชัยช่อฟ้างามมากนะครับพุทธคุณแรง อันนี้จอบ มีคราบทองเต็มเลยนะครับ นี่ครับก็พิมพ์เหล่านี้ ก็เก็บไว้อยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็แบ่งบุญอย่างเดียวครับเอามาแบ่งบุญอย่างเดียวครับ นะครับอันนี้คือส่วนที่ล้างผิวแต่ไอ้พวกนี้ยังไม่ได้ล้างครับที่เป็นเต่าพวกนี้ นะครับ ที่เป็นเต่าเนี่ย ยังไม่ได้ล้างครับยังไม่ได้ล้างเดิมๆอยู่เลยนะครับ เก็บไว้ในซีลครับนี่เดิมๆอยู่เลยครับ โอเคเอาไว้บุญรอบต่อไปนะครับ คำว่าบุญก็มีหลายที่นะผมก็ เอาไปร่วมด้วยช่วยกันอยู่หลายวัดวาอารามก็เอาไปตามกำลังเรานี่แหละเนาะค่อยทำไปครับ หาค่ารถค่าลาค่า ติดตัวค่าน้ำมันไปภพต่อไปนะครับภพชาติต่อไป นะ อยู่ได้ไม่นานก็เดี๋ยวก็คงจะอำลาพาจากกันไปตามวัฏฏะ เวียนว่ายตายเกิดอยู่นี้ก็ สะสมบุญเอาไว้นะครับในภพชาติต่อไปนะครับนั่นก็ถือโอกาสเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับ ทุกท่านนะครับเป็นเจ้าภาพกองบุญละ 2,000 ผมมีแค่20นะ20กองบุญนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวห่อซีลไว้เดี๋ยวมาดูเนื้อข้างในแต่ว่าอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันอยู่ในซีลเนาะ ก็ลองดูนะครับ ลองดูนะครับนี่ประมาณนี้นะ แต่ละองค์เขาแต่พิมพ์เนี่ยเขาเป็นน่าจะเป็นพิมพ์มาตรฐานเท่าที่ดู นะครับ ชัดไหมเอ่ย เนื้อจัดก็แล้วกันนะครับเนื้อจัดเนื้อสวย นี่นะ ผมเอาไว้ในซีล ทุกองค์เลยนะครับเพราะกลัวมันโดนมือโดนอะไรมันก็ จะเสียหาย ดูขอบนะครับ ซึ่งพระชุดนี้นะ พระชุดนี้นี่ผมได้เอาไป ลองไปเซอร์นะครับลองไปเซอร์ในงานนะครับ ในงานประกวดว่างั้นเถอะนะ ดูนะครับบางองค์ก็เป็นแตกลายงาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวส่องดูนิดนึง โอ้ถ้าออกอยู่นอกซีลนี่คงจะสวยนะผมว่า แต่ผมจะแกะออกมาสักองค์หนึ่งเอามาดู แต่เดี๋ยวมันมีองค์เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า มันมีองค์นี้ครับองค์นี้องค์นี้องค์นี้ องค์นี้นะ เคยไป เอาไป ลองให้ผ่าพิสูจน์มาแล้วนะครับ ผ่าพิสูจน์ในงานมานะองค์นี้องค์นี้องค์นี้ องค์นี้เนื้อเขาออก ขาวไงเพราะว่าผมก็เลยเอาองค์นี้ไปให้เขาลองดูนะครับ ไม่ได้ไปประกวดนะครับไปเซอร์ ดูนะครับ อันนี้อยู่ข้างนอก ครับไม่ได้ล้าง ดูนะครับ เห็นไหม อันนี้อยู่ข้างนอกเขาก็จะมีคราบอันนี้ขึ้นมาอยู่นะครับนี่เห็นไหมครับ รอยยุบรอยย่นรอย ปูไตมีหมดนะครับมวลสารสีต่างๆตามตำรา ครับ เป็นยุคของหลวงวิจารณ์ นะครับวิจารณ์เจรไนย นี่นะครับ เนื้อแข็งออกไปทางปูนเพชรเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วมั้งผมว่าหมดแล้วแหละ อันนี้เป็นคราบด้านข้าง อันนี้ด้านข้างเดี๋ยวดูด้านข้างนิดนึง ทำยังไงจะให้ชัดเนาะ อันนี้ด้านข้างนะครับ ครับด้านหลังท่านก็จะประมาณนี้เอา นี่ครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญด้วยความ เคารพทุกท่านนะครับ ต่อสายบุญกันนะครับเป็นเจ้าภาพยกช่อฟ้านะครับทำโรงทาน แล้วก็หลายๆส่วนนะครับ ประดับประดาตกแต่ง มุงดอกไม้ถวาย นะครับร่วมบุญกันนะครับก็จะมอบให้คนละหนึ่งองค์นะครับ สำหรับสมเด็จช่อฟ้านี้นะครับวัดกุบางลายใต้นะครับ ก็ซึ่ง ผมก็ได้ไป ผ่านตัวนี้มาแล้วนะครับ นะไปผ่านงานไป ทดสอบมาแล้วนะครับเป็นพระเครื่องนะครับ นะในยุคของหลวงวิจารณ์เลยนะครับก็ วิจารณ์เจรนัย พิมพ์ถือว่าเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ อันนี้ก็ไปผมไปลองไป เมื่อปี 2560 นะครับ ที่กรุงเทพนะครับก็ไปนำเข้าไปแล้วนะครับ เอาไปทดสอบเท่านั้นเองนะครับ ก็องค์นี้เลยนะครับองค์ที่ได้ส่องกันตะกี้นะครับองค์นี้เลยนะครับเนี่ยองค์นี้เลยนะครับ เพื่อนๆครับก็ ฝากบุญไว้นะครับฝากบุญไว้นะครับก็ ท่านใดที่อยากจะได้นะครับผมไม่หวงนะครับ ราคานี่คราวก่อนเคยร่วมบุญเป็นองค์ละ 5,000 6,000 นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับผม ต่อยอดบุญกับสายบุญเรามาแค่องค์ละ 2,000 นี่ครับ เป็นกองบุญเนาะมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ และนอกจากนี้ก็เดี๋ยวมี เป็นการขอบพระคุณ นะครับมิตรภาพ นะครับมอบไปเลยนะครับลูกอมหลวงปู่ทิมนะครับ โค้ดเลข3นี่นะอันนี้เนื้อสวยนะครับเนื้อสวยนะ ครับเนื้อสวยมากนะครับ ชัดไหมน้อ นี่ครับเดี๋ยวให้เขาชัดก่อนโค้ดชัดๆก่อน นี่นะครับ ดูเนื้อนะครับดูเนื้อนะครับสวยนะครับ ให้ไปอีกหนึ่งลูกนะครับสำหรับเจ้าภาพกองบุญร่วมกันนะครับ เป็นการขอบพระคุณนะครับ ก็ให้ไปคนละอีกหนึ่งลูกนะครับมีแค่20กองบุญนอกจากนี้ ยังมีสีผึ้งอันนี้มอบให้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับ นะ สีผึ้งหลวงพ่อ สูงไหมนี่สีผึ้งหลวงพ่อทาบนะครับ ซึ่งเป็นพิเศษนะครับสีผึ้งหลวงพ่อทาบสีผึ้งหลวงปู่ทิม รวมกันอยู่นี้แล้วก็ รวมกับของหลวงปู่หงพรหมปัญโยนะครับในชุดนี้สุดๆแล้วรวมแล้วนะครับในนี้ นะครับเหลือเท่านี้ที่ได้มา เหลือกล่องตลับสุดท้ายนี่ครับเนี่ย ตัวนี้ครับ แค่นี้ นะครับก็แบ่งบุญออกไปเยอะนะครับแบ่งบุญออกไปเยอะก็ อยากจะให้เอาไว้ใช้กันพุทธคุณสุดๆนะครับ แรงมากนะครับ ก็จะให้ไปคนละหนึ่งตลับนะครับหนึ่งตลับ เดี๋ยวจะหาภาชนะแบ่งไปให้นะครับ ก็โอเคนะครับ วันนี้ก็มาแปลกๆ เอาบุญมาฝากกันนะครับ ก็จะได้ทั้งลูกอมด้วยนะครับ ได้ทั้งลูกอมได้ก็สมเด็จกรุบางลายใต้นะครับ เป็นสมเด็จช่อฟ้านะครับ เนี่ยสมเด็จช่อฟ้านะครับ ก็จะมอบให้นะครับ มีแค่นี้นะครับ อยากจะเก็บไว้หวงอยู่แต่ไม่เป็นไรครับ เพื่องานบุญนะครับนำมาแบ่งปัน เพราะฉะนั้นก็ทักทายเดี๋ยวผมจะฝากไลน์ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ หลังคลิปเนาะ ครับ ก็ฝากเชิญชวนนะครับ ฝากเชิญชวนทุกท่าน มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ต่อยอดบุญนะครับ เพื่อ สะสมบุญญาบารมีต่อไปนะครับ โอเคนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ ทุกท่านทุกคนนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองป้องกันป้องภัยกันทุกท่านทุกคนนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองนะครับ ให้เงินแสนวิ่งเข้าบ้านเงินล้านวิ่งเข้ามือกันทุกท่านทุกคนนะครับ มีความสุขมากๆนะครับสำหรับวันนี้ นะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับ บอกบุญกันต่อๆกันไปนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับจากสะออนอุดร TV ขอบคุณครับ พบกันใหม่ใน คลิปต่อไปอาจจะเป็นตอนเช้านะครับ ในวันต่อไปครับ ขอบพระคุณมากครับ บุญรักษาครับ บุญรักษาครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ